เพราะฉะนั้นการสร้างความดีให้ในจิตของคน นะ ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเององค์กรจะดีขึ้นมาเอง เพราะบุคคลดีองค์กรประกอบด้วยบุคคลเพราะนั้นต้องสร้างบุคคลให้ดี สร้างบุคคลให้ดีสร้างที่จิต นะพัฒนาจิต พัฒนาอย่างอื่นทำไม่ได้อะ พัฒนาจิตดีสุด นะ เปลี่ยนที่จิตใจเขาองคุลิมานฆ่าคนมาเก้าร้อยกว่าคนเปลี่ยนจิตใจให้ได้ หมดพิษสงทันที นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลนี่ ไปกราบผู้เจ้า นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกโหองคุลิมานนี่มันร้ายมากมันฆ่าคนอย่างโน้นอย่างนี้ข้าพระองค์ส่งทหารไปปราบส่งใครไปปราบปราบมันไม่ได้สักที นะ ผู้เจ้าเลยบอกถ้าองคุลิมานอยู่ที่นี่จะทำยังไงโอ้โหถ้าอยู่ที่นี่ละตายแน่เลยนะ ผู้เจ้าบอกตอนนี้องคุลิมานมาบวชอยู่นั่งข้างๆพระองค์แล้วนี่โอ้โหพระเจ้าประเสนทิโกศลเหงื่อแตกเลยนะตายแน่คราวนี้ นะพระเจ้าก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกองคุลิมาน นะไม่มีภัยแล้วนะ เพราะนั้นธรรมะเปลี่ยนคนได้โยมธรรมะเปลี่ยนคนได้ นะ นั้นคนที่ผิดศีลห้า นะอืม หรือมีความประพฤติที่ไม่ดี เราเอาธรรมะเข้าไป เปลี่ยนคนได้ นะ และโยมไม่ต้องกังวลเรื่องเก่าความผิดความไม่ดีแต่ก่อนลืมไปเลยโยนทิ้งไป ไม่มีคนเลวถาวรไม่มี คนเราพัฒนาได้ นะ ถ้าองคุลิมานโมกังวลว่าโอ้โหฆ่าคนมาเก้าร้อยคนแล้วทำไงดีเนี่ยนะก็คงไม่ได้เป็นพระหลาน แต่ผู้เจ้าให้ทิ้งเรื่องเก่าหมดเลยอดีตอย่าไปกังวลอนาคตอย่าไปพะวงถึงอยู่กับปัจจุบัน แล้วทุกอย่างดีเองเรียบร้อยเองวางจิตอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และอนาคตดี วางแผนไปข้างหน้าโยมก็วางได้ แต่อย่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าไม่แน่อนิจจังทุกอย่างเป็นไปตามอนิจจังกฎอนิจจังเผื่อไว้ด้วยเผื่อความไม่เที่ยงไว้ด้วย นะ ได้ยินอะไรมารู้อะไรมาอย่าคิดว่าสิ่งนั้นจริงเท่านั้น อย่างอื่นเปล่า นี่เป็นการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงที่ตรัสไว้กับภารทวาชะ ด้วยคำพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าด้วยการคิดเพียงเท่านี้ความจริงจะถูกรักษาเอาไว้ นั้นถ้า ถ้าเราไม่ <coughs> ไม่ใช้หลักการรักษาความจริงตรงนี้ โยมจะเชื่อไปฝ่ายเดียว นะ แล้วณวันหนึ่งอาจจะผิดพลาด นะ